คำถามที่สองนะครับพี่น้องถามว่าผู้ที่รับมอบหมายในการเชือด เขาต้องยกเว้นการคลิปการโกนด้วยหรือไม่จ๊ะ
หะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้พูดถึงมุฎอฮีหมายถึงคนที่มีเจตนาในการที่จะทำกุรบาน ไม่ได้พูดถึง ผู้รับมอบหมายวะกีลไม่ได้พูดถึง
ครับ
สมมุติว่าอย่างนี้สมมุติว่าผมเนี่ย
ทำ
มอบให้ คือผมเนี่ยเป็นคนตั้งใจทำ
เป็นผู้ทำ
ผมเนี่ยทำอุฎฮิยะห์ แต่ ผมไม่สามารถจะทำด้วยตัวเองได้แปลว่าไม่สามารถเชือดได้ ผมก็เลยมอบหมายให้คุณนาอีมเนี่ย เป็นคนจัดการเรื่องอุฎฮิยะห์ให้ผมหน่อย
วะกีลให้ผม
ในการเชือดอุฎฮิยะห์หน่อย
ครับ
คำถามที่ถามน่าจะถามว่าผมหรือคุณนาอีมที่เป็นคนที่จะต้องงดเว้นในการที่จะขลิบตัดโกนผมขนในร่างกาย
หรือทั้งสองคนเลย
หรือคำสั่งนี้ครอบคลุมทั้งตัวผู้ตั้งใจทำและผู้รับมอบหมายในการทำ คำตอบก็คือ คนที่เป็นผู้ตั้งใจ
ครับ
จะต้องเป็นผู้งดเว้น ส่วนผู้รับดำเนินการ ไม่ใช่อยู่ในความหมายของผู้ทำ
ครับ
เพียงแต่เขาเป็นคนที่รับมอบในการทำเท่านั้น ฉะนั้น ประเด็นก็คือ ซอฮิบุลอุฎฮิยะห์แปลอย่างนี้ มุฎอฮีในที่นี้แปลว่าซอฮิบุลอุฎฮิยะห์แปลว่าคนที่เป็นเจ้าของอ่ะ คนที่เป็นเจ้าของคือคนที่ มีเจตนาในการที่จะทำ เพียงแต่เขาไม่ได้ทำด้วยตัวเองเขามอบหมายให้คนอื่นทำคนที่ถูกมอบหมายไม่ได้เป็นเจ้าของ
ครับ
แต่เป็นคนที่รับมอบในการทำ นั่นแปลว่า ฮุกกลม มาตกอยู่ที่ ผู้ตั้งใจหรือเจ้าของอุฎฮิยะห์ เข้าใจนะเจ้าของอุฎฮิยะห์ อันนี้ผมเอาคำตอบของ บินบาสได้มาตอบไว้นะครับซึ่งตอบตรงกันนะครับ ที่บอกว่า วะกีล นะครับว่าอัมมัลวะกีลฟีดับฮิฮาฟะอินนะฮูลายัลซะมุฮูชัยอุนมินซาลิก ส่วนคนที่รับมอบในการดำเนินการนั้น ในการเชือด
ครับ
เขาบอกว่าไม่จำเป็นสำหรับเขา ในกรณีดังกล่าวนี้แปลว่าการที่ต้องงด ต้องเว้น
การโกนการคลิป
อันนี้สำหรับเจ้าของส่วน สำหรับคำว่าเจ้าของส่วนคือผู้ทำ
ครับ
ส่วนผู้รับมอบให้ดำเนินการอันนี้ไม่เกี่ยวข้อง ยกตัวอย่างให้เห็นอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือในกรณีของพ่อบ้าน
อืม
พ่อบ้านที่เป็นคนทำ โดย ลูกบ้านแปลว่าภรรยาลูกที่อยู่ในครอบครัวเนี่ย
ไม่ได้ทำ
เป็นผู้ที่รับอานิสงส์
อืม
รับภาคผลแต่คนที่ทำเนี่ยคนตั้งใจทำเนี่ยก็คือพ่อบ้าน
ครับ
คนที่เป็นสามีคนที่เป็นพ่อ ถามว่าทั้งบ้านเลยไหมที่จะต้องงดเว้น ในการตัดการโกนหรือคนที่เป็นพ่อบ้านคนเดียว
อืม
ในการงดเว้น คำตอบคือเฉพาะพ่อบ้านคนเดียว ส่วนภรรยาและลูกเนี่ยไม่อยู่ในฮุกกลม
อืม
ไม่ได้อยู่ในหลักเกณฑ์ที่จะต้องงดเว้นไปด้วย
ครับ
อันนี้ก็ให้เข้าใจ นะครับเพราะว่าผมได้รับคำถามเนี่ยมาบ่อยมาก
อืม
และแม้กระทั่งคนที่ รับมอบในการไปดำเนินการเขาก็สงสัยว่าตกลงอาจารย์
ปีหนึ่งทำครั้งหนึ่งจัง <laughs> ที่มันลืม
เขาเองเนี่ยต้องเข้าสู่ความหมายหะดีษมาด้วยไหม
อืม
ที่จะต้องงดเว้นในการที่จะตัดในการที่จะโกนในทุกอย่างที่เป็นผมขนในร่างกายเนี่ยต้องงดไหม
อืม
นะครับ ทีนี้ ตรงนี้เนี่ยหะดีษบอกเอาไว้ชัดเจนที่เราก็ผมเชื่อว่าตัวบทเราได้ฟังกันไปเยอะแล้วเนี่ย
ครับ
นบีก็พูดถึงเรื่องการขลิบการโกนเนี่ย อะไรล่ะเฉพาะ เจ้าของ
อืม
เฉพาะเจ้าของส่วนคนที่รับมอบไม่ต้องและถ้าเป็นพ่อบ้านก็คือคนที่เป็นคนทำนะส่วนคนอื่นที่รับผลของการทำอันนั้นไม่ต้อง
ครับ
นะครับอันนั้นไม่ต้องก็จะได้เข้าใจในเรื่องนี้นะครับ
อืม ครับผม